ก็คือเราเห็นในนี้เลย
ใช่ค่ะหนูยืนอยู่ตรงนี้นะคะหนูก็ชะโงกเข้าไปดู แล้วมันเห็นอะไรไม่รู้ว่าดำๆอยู่ตรงนั้นเลย
เป็นเจ้าโคกมันต้อง มันต้องจับงูยัดลงไปมันจะ
อ่ะยกยกเลยเนี่ยยกเลย
แล้วไปเราติด
อ่าหลุดแล้วทีเนี้ย วางนะ โอ้
เอาคนสี
เก้าสิบทับสี่สองอ่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเมื่อเช้าเราไปเจองูได้ไงครับ
อ๋อหนูจะเข้าห้องน้ำล่ะค่ะแล้วเปิดเข้าไปแล้วก็ต้องโงกดูมันเจองูอยู่ตรงโถส้วม
ตอนนั้นเราทำไงครับ
ก็ ตอนที่แรกก็ไม่ได้เปิดไฟนะคะแต่ พอเจอแล้วก็รีบวิ่งมาเปิดไฟดูค่ะแล้วก็ตกใจก็เรียกแฟนมาดูค่ะ ให้ช่วยจับจับมันจับไม่ได้ก็เรียกไป
อืม
แจ้งเจ้าของหอค่ะ
อ๋อ
ก็กลัวดิค่ะ
กลัว ทีนี้เราเข้าห้องน้ำนี่เราจะระแวงไหม
ระแวงค่ะระแวง
เพราะว่ากลัวแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องเปิดไฟก่อนแล้วก็ชะโงกดูก่อน แล้วก็ดูซิว่ามีอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ
อืม
โชคดีค่ะ หนูว่าหนูโชคดีที่หนูยังไม่เข้าไปนั่ง
อืมถ้าเข้าไปนั่งนี่คิดว่าจะเกิดอะไรกับเราไหม
โอ้หนูว่ามันโฉกแน่ เพราะว่ามันขึ้นมาแล้ว
อืม ขึ้นมาเยอะไหมครับที่เราเห็น
หนูเห็นเป็นหัวเลยค่ะ หัวขึ้นมา
อ๋อเป็นหัวขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็รับแจ้งว่างูเข้าห้องครับ แล้วก็มาก็ดีเขาจับคอไว้แล้ว
อืม
ก็ตามภาพเลยอยู่ในโถส้วม
อ๋อ
ก็เลยแจ้งให้เจ้าของห้อง เขาทำการสกัดโถส้วมออกมา
อืมก็คือว่างูนี่อยู่ในโถส้วมเลย
ใช่
อืมถ้าอย่างนี้นี่เกิดอันตรายไหมครับถ้าอยู่ในลักษณะนี้
ก็ถ้าคนเข้ามาใช้ห้องน้ำไม่เห็นก็อาจจะเป็นอันตรายครับ
อืมอันนี้เป็นงูอะไรครับ
งูเหลือมครับ
ยาวประมาณกี่เมตรครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสามเมตร
ประมาณสามเมตรกว่า
ประมาณสามเมตรเนาะ
ก็ระวังแล้วกันแล้วตอนนี้มันช่วงหน้าฝนนะครับ มันจะมาตามป่าตามท่อว่ารถผมเนี่ยจับมาสามสี่วันแล้วงู
อืม
ก็ใครจะเข้าห้องน้ำก็ดูก่อนเปิดชะโงกดูก่อน จะไปเผื่อไปคนเข้าไปเลยไปถึงนั่งเลยอย่างเงี้ย ก็ดีเดี๋ยวขาด
อืมก็อยากให้มองให้สังเกตก่อน
อ่าสังเกตก่อน
ครับผม
ราดน้ำอะไรก่อนลงไปก่อนก่อนก่อนลงไปทำธุรกิจทำภารกิจ